ส่วนอุปกรณ์กันนี่แหละพี่น้องก็จะมี สายรัดกับถุงนี่แหละผมเตรียมมาอย่างสี่เห็นปะ สายรัดกับถุงถุงก็คือถุงแกงถุงร่อนนะพี่น้องเอารุ่นเอารุ่นที่ว่ามัน มันยาวในจังหน่อยใหญ่ในจังหน่อยพี่น้องในถุงแกง เดี๋ยวผมบอกให้พี่น้องฟังก่อนอ่ะที่นี่เห็นปะ เขาได้มาแล้ว เขามาตัดก้นถุงนี่พี่น้องนี่นี่นี่ตัดก้นถุงนี่เห็นบ่นี่ ให้มันเป็นหู้นี่ ตัดก้นถุงให้มันเป็นหู้ สำหรับ ให้ไปอินทผลัมนี่พี่น้องนี่แหลมๆนี่มันเสียบออกมานี่ เพื่อจะบ่ให้มันชื้นเกินไป สวัสดีครับพี่ๆน้องๆคนที่รักการเกษตรและรักการปลูกอินทผลัมเนาะ มื้อนี้ผมกะพาพี่ๆน้องๆเข้ามาเบิ่ง อินทผลัมตัวผู้ก่อนพี่น้องคันผู้ใด สนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องก็ขายถึกๆเนาะเพราะว่า เบิ่งแล้วมันออกแทบทุกต้นนะพี่น้องปีนี้มันก็เหลือกินเหลือใส่เนาะมีแต่จันใหญ่ๆพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลาะเบิ่งแล้วก็สิเฮ็ดไอ้เทคนิคการ เก็บจันอินทผลัมเก็บเกสรตัวผู้จังใดบ่ให้มันเสียหายเนาะเดี๋ยวพี่น้องก็ตามเบิ่งสำหรับต้นนี้นะพี่น้องก็เพิ่งจะออกเป็นปีแรกพี่น้อง มีแต่จันใหญ่ๆเต็มข้อเลยพี่น้อง แต่ละต้นก็ บ่ต่ำก็หาหกจันขึ้นพี่น้องเบิ่งด้วยมีแต่จันใหญ่ๆเดี๋ยวผม พาพี่น้องอ้อมเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ใหญ่คักพี่น้อง <laughs> มันบังมาเนี่ยต้นนี้ก็ได้พี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย เนี่ยข้างล่างนี่ ใหญ่คักใหญ่ก็ฝ่ามือพี่น้องเบิ่ง แต่ละจันนี่เต็มข้อพี่น้อง เนี่ย ทุกต้นพี่น้องอันนี้ต้นน้อยอันนี้ปลูกไม้พี่น้อง ต้นนี้ เป็นมาได้ปีที่สามแล้วพี่น้องแห้งใหญ่คักตัวนี้เต็มข้อพี่น้องหกเจ็ดจันมึงด้วย เนี่ยกำลังขึ้นไม้กับนี่พี่น้อง เห็นบ่ มีแต่จันใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้ต้นที่มันเป็นต้นแรกพี่น้องเป็นปีที่สามแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นหกเจ็ดจันพี่น้องนี่กำลัง กำลังโพนี่ก็มีมีแต่จันใหญ่ๆพี่น้องนะ กำลังโพนี่ก็มี เดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะเบิ้งแล้วผมจังซี่ เฮ็ดวิธี เก็บบ่ให้เกสรมันเสียหายให้พี่ๆน้องๆเบิ้ง เห็นบ่พี่น้องกำลังขึ้นไม้เนี่ยก็มีเห็นบ่เนี่ย จันสองจันนี่ เต็มข้อพี่น้องอันนี้ปีที่สามสำหรับต้นนี้พี่น้อง สำหรับต้นนี้เป็นปีที่สามแล้ว กะ เหลือไส้นะพี่น้องกะจะได้แบ่งขายนะขายถึกๆพี่ๆน้องๆ คันสนใจกะ ทักมาพี่น้องเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกเทื่อนึง หรือว่าสิมา ตัดเอาอยู่สวนก็ได้พี่น้อง ต้นนี้ก็ออกเป็นปีแรกพี่น้องอันนี้ตัวเมียพี่น้องนะนี่กำลังขึ้นอยู่นี่ สำหรับตัวนี้เป็นตัวเมียพี่น้อง ต้นนี้ก็คือกันนี่พี่น้องนี่ตัวนี้ก็ตัวเมีย ปีที่แล้วก็ออกแล้วต้นนี้ก็สองสามจันปีที่แล้ว ฟังนี่คือกันพี่น้องนี่ อันนี้ก็ต้นเมียแต่ว่าหันบ่ทันออก ต้นต้นนี้ก็บ่ทันออกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้เห็นบ่ ตัวนี้ก็ออกแล้วพี่น้อง ปีที่แล้วออกแล้ว อันนี้มันเป็นปีที่สองพี่น้องอันนี้ก็โตผู้ เต็มข้อคือกันพี่น้องมีแต่จันใหญ่ๆนี่เห็นบ่ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสองพี่น้อง มีอันหาเสียงพร้อมพี่น้องเดี๋ยวผมล็อกไปก่อน สวนอยู่ใกล้ทางพี่น้อง รถหาเสียงกันแล่นมามื้อนี้ก็คือมื้อวันที่ ยี่สิบสองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้อง อันนี้ก็เต็มข้อพี่น้อง อันนี้ออกปีที่สองสำหรับตัวผู้ เดี๋ยวต้นนี้ก็คือกันพี่น้องอันนี้ก็ปีที่สอง ตัวผู้เห็นบ่พี่น้องเต็มข้อเลย เห็นบ่ แต่ละต้นก็ หกเจ็ดจันขึ้นไปพี่น้องมีแต่จันใหญ่ๆ ออกหมดพี่น้องสำหรับสวนผมนี่ก็ มีอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบทั้งทั้งปลูกเสริมแล้วก็ไอ้ที่ซุ้มออก ซุ้มออกจันกับประมาณหกสิบกว่าต้นนะพี่น้องออกออกทุกต้นนะพี่น้องมีทั้ง ตัวผู้ตัวเมีย เนี่ยสำหรับมุมนี้ที่เป็นตัวเมียพี่น้องนี่ก็บ่ทันออกแต่ว่าปีที่แล้วมันออกอยู่ เนี่ยฝั่งนี้ก็คือกันพี่น้องนี่ ออกหมดนี่ อันนี้ตัวผู้ผมจะปลูกสลับกันพี่น้องระหว่างตัวผู้ตัวเมีย นี่ก็เต็มข้ออันนี้เพิ่งออกปีแรกพี่น้องนี่ เนี่ย ต้นนี้คือกันนะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เต็มข้อกำลังแท่ง ออกมาอยู่พี่น้อง มันพอที่ปีนี่แหละพี่น้องยกยกกาบมันน่ะ เนี่ยอันสำหรับตัวที่โพเนี่ยก็จะเห็นนี่สิแหละพี่น้องอืม ให้พี่ๆน้องๆเฮาเลาะเบิ่งก่อนผู้ใดสนใจก็ มาตัดเอาก็ได้พี่น้องเบิ่งตัวนี้เห็นบ่ ตัวนี้ก็ หาหกจันน่ะแตกแล้วพี่น้องยังบ่มีเวลาเฮ็ดตัวนี้เห็นบ่ เออก็ปล่อยให้มันเออ ถิ่มๆไปแน่พี่น้องหลายพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ แวะมาเบิ่งมาซื้อเอาอยู่สวนก็ได้พี่น้องเดี๋ยวผมจะห่อหุ้มไว้ ขายถึกๆพี่น้องเพราะว่ามันใส่บ่หมดเนี่ยกลุ่มนี่ นี่ก็เต็มข้อพี่น้องนี่ อันนี้ฟังตัวผู้พี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งนี่ มีแต่จันใหญ่ๆ แต่ว่าเนี่ย สายนี่ตัวเมียพี่น้องเออจะมีตัวผู้ต้นหนึ่งนี่ เนี่ย ต้นผู้ต้นนี้ก็เต็มข้อพี่น้องมีแต่จันใหญ่ๆเห็นบ่เต็มข้อเลยพุ่นนะ อันนี้ก็ออกปีที่สองพี่น้องนี่ ออกปีที่สอง เต็มเลยพี่น้องนี่แงกเบิ่งมีแต่จันใหญ่ๆ เนี่ยฟังนี่ ตัวเมียพี่น้องนี่ เนี่ยต้นเมีย ต้นเมียนี่ก็ต้นนี้ก็ออก สามสี่จันพี่น้องน้อยๆนี่ฟังนี่ ฟังนี่ก็มีพึ่งพึ่งกำลังโพเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ สามสี่จันนี่แหละเห็นบ่ฟังพุ่นก็มีพี่น้องอันนี้ตัวเมีย แยกแยกมาทางนี้ตัวนี้กับเมียพี่น้องแต่ว่าลูกหลายว่าท่าน ปีนี้ยังว่าท่านออกอยู่พี่น้องเพิ่ง โอ้ยหลายครับ นี่ก็คือกันพี่น้องนี่กับตัวเมียเนี่ยเนี่ย ยังว่าท่านออกอยู่นี่ยังมิดอยู่ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ ตัวเมียพี่น้องนี่ออกแล้วเนี่ย เห็นปะเนี่ย อ่าตัวนี้ออกแล้วเนี่ยจันหนึ่ง เห็นปะ ผมกับว่าท่านได้เลาะน้ำแล้วเพราะปันใด <laughs> พี่น้องยากงานหลายอยู่เห็นปะตัวนี้ตัวเมีย อ่านี่เพิ่งเห็นจันหนึ่งยังว่าท่านได้สำรวจคักอยู่พี่น้อง อืม แต่ว่าต้นนี้ว่าท่านออก เนี่ย อันซุ่มปลูกเสริมไม้กับมีพี่น้องอ่าสองสามต้นนี่ปลูกเสริมไม้นี่ อันนี้ก็เต็มข้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็ออกปีแรกอันนี้ตัวผู้พี่น้องนี่เห็นบ่ กันเต็มข้ออันนี้ก็ได้ เห็นบ่ หลายพี่น้อง นี่แยกมาฟังนี่บัดนี้ พี่น้องอยู่ต่อตาไล่ อ่านี่ก็เต็มข้อพี่น้องนี่ตัวผู้ เห็นบ่ มันจะจันใหญ่ๆเต็มเลย เต็มข้อเลยพี่น้องทั้งนี้ก็ได้ ค่อยๆแยกมาทั้งนี้บัดนี้ อันอันนี้ตัวเมียพี่น้องนี่ ต้นนี้ตัวเมียยังบ่ทันออกนั่นต้นต้นหนึ่งน่ะตัวเมีย นี่ก็บ่ทันออกพี่น้อง สังเกตว่ามันจะออกช้ากว่า สำหรับแยกมาทางนี้ อ่าตัวผู้พี่น้องนี่ นี่ก็หลายจันพี่น้องนี่นี่เห็นบ่ เริ่ม โผล่ขึ้นมาเต็มหมดเลย ทั้งตัวที่ใหญ่แน่ทั้งตัวที่กำลังโผล่มาแน่ฟังพุ่นก็เต็มพี่น้อง เห็นไหม พี่พาพี่น้องมาส้นเพียงหลายแบบนี้พี่น้อง อืม ออกหมดแหละพี่น้อง ตัวนี้ก็ออกแล้วนี่พี่น้อง เห็นไหม นี่ออกแล้วนี่ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวเมียพี่น้องว่าท่านออก เนี่ยฟังนี่ไปนี่พี่น้องนี่ ตัวผู้นี่ก็เต็มข้อพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ทั้งกำลังขึ้นทั้งใหญ่แล้วก็มีนี่พี่น้องนี่ฝากทั้งคนก็เต็มอยู่พี่น้อง หกเจ็ดจันไปแล้วเห็นบ่เต็มข้อเลยทั้งนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นปีที่สองพี่น้อง ค่อยๆแยกมาทั้งนี้ เนี่ยนี่ก็ออกหมดน่ะพี่น้องตัวผู้สองแล้วก็ตัวเมียสองอยู่ข้างในผู้พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ ใหญ่มากพี่น้องนี่ตัวนี้ใหญ่มาก ต้นนี้มันเพิ่งเพิ่งออกปีแรกพี่น้อง ผมกับบ่แน่ใจว่าต้นนี้มันความจริงน่าจะเป็นตัวผู้แหละครับผมจำบ่ผิดตอนที่ผมปลูกไว้นะพี่น้องเห็นปะ แต่ว่าโคตรใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ใหญ่มากๆเลย กันจำบ่ผิดก็น่าจะเป็นตัวผู้แหละต้นนี้ส่งกับมันกับเมียนนี่แล้วพี่น้องเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าส้นส้นทั้งนี้เนี่ยผมปลูกไว้มันจะเป็นตัวผู้นะพี่น้องนี่แล้วกันนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งตัวนี้ชัดๆก่อนใหญ่อีหลีพี่น้องตัวนี้นะ อ๋อผมว่า ใหญ่ก็แขนว่ามันสิซ้ำขาพี่ละพี่น้องต้นนี้เพราะว่ามันต้นใหญ่เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง อย่าเฝ้าตาไล่พูด นี่แต่จันใหญ่ๆพี่น้องเห็นปะ เนี่ยว่าเกสรมันก็สิเหลือเฟือแบบนี้ก็สิได้แบ่ง ถึกๆให้พี่ๆน้องๆเฮามึงดูพี่น้องใหญ่คัก มึงตัวนี้พี่น้องพอ พอใหญ่คัก ฝ่ามือจางก็ยังหน่อยกลัวอยู่พี่น้องพี่ อืมค่อยๆแยกนะนี่ก็เต็มข้อพี่น้องบัดนี้ ตัวนี้ก็เป็นปีที่สองเมืองหนามยังไม่ทันได้เอาออกอยู่ ตัวนี้ก็หกเจ็ดจันพี่น้องเต็มข้อเลยตัวนี้ก็ได้ ต้นนี้ปีที่สองพี่น้องเนี่ย มาท่านได้เอาหนามออกอยู่ เห็นปะเต็มข้อเลย หกเจ็ดจันคือกันเนี่ยอ่า นี่ว่าผมปลูกไว้นึงกะใส่เกสรสองผมก็ว่าเออ แบ่งปันพี่น้องน้ำนี่แหละ ที่แรกก็ว่าเออจะขาย กับความจริงก็ขายแหละพี่น้องแต่ว่า ช่วงนี้อินทผลัมมันก็ราคากับบ่ใคร บ่ใครปานใดเนาะผมก็เลยเออจังใดกะ พี่ๆน้องๆเขาก็มีปัญหาเรื่อง ราคาอยู่แล้วเจ้าของก็เข้าใจเนาะ มีเกสรก็เลยสำหรับผมผมจะบ่ได้ ขายแพงคือคนอื่นนะพี่น้อง ก็ขายถือเติบพอละ สนใจก็ทักมาพี่น้องเออสำหรับต้นนี้เนาะ อ่าที่ผมเฮ็ดไว้พี่น้องมีแต่จันใหญ่ๆคือกันตัวนี้ก็ได้ เห็นปะ ฟังนี่มันแตกพี่น้องผมเข้ามามือว่านนี่ ผมเข้ามามือว่านมันกำลังติผมก็เลยเอาถุง เอาถุงมาใส่ไว้แล้วก็เจาะข้างบนนี่บ่พี่น้องเนี่ย แตกเต็มแล้วเด้เนี่ยพ่อตัดไปอันนั้นไป เก็บแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเฮ็ดลักษณะนี้ให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งเนาะเพื่อบ่ให้ มันปิวเห็นบ่พี่น้องถุงผมผมจะเจาะหูไว้อย่างสี่ ส่วน ข้างล่างเห็นบ่ มันก็จะ โอ้ยเดี๋ยวบ่ใครถนัดพี่น้องเนี่ย เนี่ยฟังข้างล่างจะได้ใส่สายรัดไว้พี่น้องเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งจะชัดเลยเห็นบ่ โอ้จันใหญ่พี่น้องจันนี่ก็ได้ พอดีเขามาเห็นตอนที่มันปีพอดีเมื่อวานผมก็เลยเอาฉุกเฉินนะผมก็เลยใส่ถุงตัวนี้ มาขอบไปก่อนแล้วก็สายรัดแบบนี้เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งว่า วิธีการเฮ็ดจังใดที่มันดีแล้วก็บ่ให้เกสรเสียเห็นบ่พี่น้องกำลังขึ้นใหม่ก็มีเห็นบ่ ทุกต้นเลยพี่น้อง ตัวผู้ อยู่ในสวนนี่ตอนนี้มันขึ้นร่วมๆน่าจะร่วมๆยี่สิบพี่น้อง สำหรับโซนฝั่งนี้ก็ ปลูกไม้ก็มีพี่น้องปลูกไม้ก็ว่าง เศร้าสามสิบต้นเนี่ย บ่รู้กล้องมันจะชัดบ่นี่ บางเทื่อมันก็สแกนไปเห็นบ่ฝั่งนี้ปลูกไม้ ยังบ่ทันใหญ่แต่ว่าบางต้นก็เริ่มออกแล้วพี่น้องนี่ ซุ้มที่มันเริ่มออกเห็นปะ นี่ก็ออกเลยที่นี่ เห็นฟังนี่ น้อยๆพวกก็มีพี่น้องเต็มอยู่พันสายนั่นนะ แต่ว่าส้นที่มันออกก็คือ ต้นสายนี่พี่น้องเห็นปะ ตัวนี้ก็ ตัวเมียพี่น้องยังบ่ทันออกปีนี้ก็ได้ เห็นว่าอันนี้ส้มต้นน้อยพี่น้องเนี่ย ต้นน้อยนี่ก็ใกล้แล้วเนี่ย บางเทื่อมันอาจจะลอยออกก็บ่ใช่ <laughs> ต้นนี้หน่อยเนี่ย เห็นว่าพี่น้อง เนี่ยต้นหนึ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้ง เต็มข้อพี่น้องเนี่ยเห็นปะ เนี่ยกำลังขึ้นไม้ก็มีนี่ให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ้ง กันที่ว่าว่าเอาเนี่ยพี่น้องนี่นี่ นี่กำลังขึ้นนี่ก็มีนี่นี่ นี่เห็นปะนี่ขึ้นนี่ มือกับกล่องนี่พี่น้องเห็นปะ เต็มเลย เห็นปะ อ้อมมาทางนี้พี่ๆน้องๆเบิ้ง มาเต็มข้อเลยพี่น้องเพิ่งขึ้นไม่ขึ้นเก่า ยังหน่อยก็มีหกเจ็ดจันนะพี่น้อง แต่ละต้นก็ได้ ปีนี้ก็เออเหลือเฟือพี่น้อง ตัวเมียก็เริ่ม ทยอยออกทีละนิดละน้อยพี่น้อง เนี่ยต้นหนึ่งพี่น้อง เนี่ย เห็นปะอันนี้ตัวเมียพี่น้องนี่ อันนี้ต้นเมีย ต้นน้อยอยู่แต่ว่าก็เริ่มออกแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ย ก็เริ่มทยอยสลับกันออกแล้ว ส่วนมากที่ออกมาก่อนก็จะเป็นตัวผู้เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งตัวเมียเนี่ย เห็นปะก็อยู่ ประมาณนี้แหละสวนผมผู้ใด อยากเข้ามา เบิ่งมาซื้ออยู่ในสวนก็ได้พี่น้องสำหรับเกสรน่ะปีนี้หลายพี่น้อง มีทั้ง จันใหญ่จันน้อยเต็มเลย ผมก็คิดว่าเออผมจะ คันพี่ๆน้องๆอยู่ใกล้เนาะอันพิกัดนี่ก็คือส่องดาวพี่น้อง อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครก็พิกัดอยู่นี่แหละผู้ใดอยู่ใกล้ก็ แวะเข้ามาเบิ่งมาตัดเอาไปเคาะเอาก็ได้ขายจันถึกๆพี่น้อง พี่น้องไม่เห็นตัวใดมัน เออบานสมควรตอนที่ผมว่าท่านตัดกะ พี่น้องก็มาตัดเอาเอาไปเคาะ เอาเกสรก็ได้ บ่เกิดบ่อยากพี่น้องนี่เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แค่สวนน้อยๆพี่น้องหกสิบเจ็ดสิบต้นนี่แหละ โอ้ยกล่องมันกะชัดแน่บ่ชัดแน่เพราะว่า <laughs> มื้อนี้โคตรล่มเลยพี่น้องล่มแล้วก็ออกครึมๆพี่น้อง เดี๋ยวนะผม ให้มันปรับ สภาพก่อนมันคือจังเป็นหูป เป็นสีมั่วๆจังหน่อย พี่น้องว่าคือผมบ่เดี๋ยวผมเช็คเบิ่งก่อน มันมั่วอยู่บ่ หรือว่าอันกระจกมันมั่วเดี๋ยวผมเช็คก่อน ว่าพี่น้องหรือภาพมันเป็นสีบ่ พี่น้องในบรรยากาศ สวนอินทผลัมพี่น้อง บ่รู้ว่าภาพชัดส่ำใดเดี๋ยว เดี๋ยวผมเทสไมค์กันพี่น้อง ว่ามันชัดส่ำใด อ๋อชัดอยู่แต่ว่าคันไกลๆมันฝันมั่วอันนี้ตัวแม่พี่น้องตัวเมียเนี่ยเห็นปะ กำลังขึ้น เดี๋ยว ผมสิตั้งกล้องอะไร ใส่ถุงให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะสำหรับวิธีการเก็บ เมื่อกี้ผมกับพาพี่น้อง เลาะเบิ่งอยู่ เดี๋ยวผมจะเอา เอาต้นนี้วะเออบ่เอาต้นพี่ดีกว่าพี่น้องพี่ เอาต้นพี่ดีกว่าต้นพี่ เป็นต้นแรกที่ออกก้อนมูพี่น้อง จันเนี่ยโคตรอลังการเลย ต้น เดี๋ยวเสียบแยกกันทั้งต้นนี้ก็จันใหญ่ครับพี่น้อง แต่จันใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะเฮ็ดต้นนี้แหละให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งเนาะ อยู่ข้างๆมันก็ ไก่ทางแล้วก็มีหมามีคนอยู่แถวนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะตั้ง กล้องเฮ็ด จันนี่แหละให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะว่าวิธี เฮ็ดจังได ทักทายมาเด้อผู้ใดอยากได้ก็ขายถึกๆเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยว ผมตั้งกล้องเดี๋ยวผมจะใส่ให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่ง ว่าวิธี เฮ็ดมันจะเป็นลักษณะใด ผมเอากล้องขึ้นก่อน คลิปนี้อาจจะ ยาวจักหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผม ถึงระดับนี้ป่ะ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ส่วนอุปกรณ์กันนี่แหละพี่น้องก็จะมี สายรัดกับถุงนี่แหละผมเตรียมมาอย่างสี่เห็นปะ สายรัดกับถุงถุงก็คือถุงแกงถุงร่อนนะพี่น้องเอารุ่นเอารุ่นที่ว่ามัน มันยาวในจังหน่อยใหญ่ในจังหน่อยพี่น้องในถุงแกง เดี๋ยวผมบอกให้พี่น้องฟังก่อนปัจที่นี่เห็นปะ เขาได้มาแล้ว เขามาตัดก้นถุงนี่พี่น้องนี่นี่นี่ตัดก้นถุงนี่เห็นบ่นี่ ให้มันเป็นหู้นี่ ตัดก้นถุงให้มันเป็นหู้ สำหรับ ให้ไปอินทผลัมนี่พี่น้องนี่แหลมๆนี่มันเสียบออกมานี่ เพื่อจะบ่ให้มันชื้นเกินไปคันเขาคุ้มเลยนะพี่น้องเวลา เวลาที่มันจะแตกจะหยังเนี่ยมันจะมีน้ำพี่น้องน้ำมันจะออกเต็มอันนี้คือเขาระบายพร้อม ระบายแล้วก็ให้ปลายอินทผลัมที่มันบ่เกี่ยวข้องกับจันนะพี่น้องเห็นบ่นะน่ะปลายมันนะ แทงขึ้นมานี่บัดที่นี่เขาก็ซุบลงมาเขาจังค่อย ใส่สายรัดนี่มัดพี่น้อง อาจจะบ่สะดวกได้แต่ว่าผมก็ เดี๋ยวผมก็สิพยายามหมุนเฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่ง จันนี่แหละพี่น้อง น้ำนี่ก็ ตัดบ่ทันเลี้ยวปานใดดอกเดี๋ยว เพื่อพี่ๆน้องๆเพื่อเขาจะเก็บให้มันได้หลายที่สุดนะพี่น้อง หลังจากที่เฮาซุบเข้าไปจังซั่นแล้วพี่น้องเฮากะ ใส่สายรัดแบบนี้ห้วยลมแห้งๆพี่น้อง วางของไว้มันกับผิว สายรัดนี่พี่น้อง ผมก็ตั้งไว้อย่างที่ละ น้ำก็ตัดบ่ทันเลี้ยวดิพี่น้องตัดไป ทั่วนี้บ่ทั่วนี้ เครื่องนี้ก็ยัง ตัดบ่ทันอันนั้นปานใดอยู่ บางต้นข้างในผมก็บ่ทันได้ตัดดิพี่น้อง เขาก็ใช้สายรัดนี่เห็นบ่ พี่น้องอัน เนี่ยถุงนี่มันเข้ากับต้นนี่สีต้นได้พี่น้องนี่เห็นบ่ ปลายมันอยู่จังสี่พอดีเห็นบ่เนี่ยเขาก็ เขาก็เอาสายรัด เสียบเข้านี่ก้อนที่แรกนะ สูตรนี่ง่ายพี่น้อง เนี่ยคือคันเฮาบ่รัดไว้ในเวลา เกสรมันบาน มันจะไหลลงนี่พี่น้องไหลลงก้นถุงนี่มันจะเสีย ปลายมันนี่คือมันบ่ใครมีจันเพื่อให้ระบายเฮาก็จะเอาขึ้นจังซี่เห็นบ่ เต้าจันมันมันสิอยู่แค่นี้พี่น้องนี่นี่ เนี่ยเกสรมันข้างล่างนี่บ่มีพี่น้องนี่เฮาเฮ็ดดีๆเฮาก็รูดจังซี่เลยนี่เอาง่ายๆจังซี่พี่น้อง มัดไว้เลยเวลามันแตกมันสิแตกแค่ข้างบนนี่ ข้างล่างนี่ก็เฮ็ดให้แน่นเลยเพราะว่าตรงนี้มันบ่มีพี่น้องมันเป็นแค่แขนมัน มันแตกมันก็สิแตกตรงนี้เห็นบ่ ฝั่งนี้มันก็สิแตกดันออกมาแค่นี้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นั่นก็จะได้ลักษณะนั่นแหละตัวตรงปลายมันนะเฮากะ เอามันโดขึ้นจังสั่นนะพี่น้อง ผมว่าน่าจะชัดเจนนะ เฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งลักษณะนี้เห็นบ่ ส่วนที่เฮารัดสายรัดไว้นะตรงนั้นมันบ่มีเกสรนี่พี่น้อง เพราะว่าเกสรมันสิอยู่มีตรงอุ้มๆเห็นบ่นะบริเวณนะ เวลามันแตกมา คัน ไอ้เขาเอิ้นหยังคันเฮาบ่มัดไว้เกสรมันก็สิแตกคูออกแล้วก็แห้งล่มจังซี่นะพี่น้อง คันมันแตกนี่ แม่นเฮาเก็บทันบ่ทันก็ช่างพี่น้องหรือว่าเฮาเอาเสือกมัดไว้ซื่อโดยบ่ใส่ถุงจังซั่นปลิวไปหมดพี่น้อง ก็จังมื้อนี้นะลมโคตรแห้งเลย แห้งมากๆมื้อนี้นะ กะวิธีก็สิลักษณะนี้แหละพี่น้องกะ เบิ่งกะเอาไปเฮ็ดตามพี่น้อง เดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นก่อนให้ลักษณะนี้แหละผมก็สิเฮ็ดไว้หมดนะ ฟังทางนั้นนะแต่ว่า เอ่อก็เฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งคร่าวๆก่อนของผมก็เตรียมมาหมดแล้วล่ะ เนี่ยผมกลับอันนี้ลงก่อนเห็นบ่ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนี่อยู่ลักษณะนี้เห็นบ่พี่น้องนี่ มัดไว้เวลาเกสรมันคุลงมามันก็สิมาติดสายรัดเหลืองๆที่เฮารัดไว้เห็นบ่พี่น้องเนี่ย เนี่ยเกสรมันสิอยู่ตรงปุ่มๆนะส่วนปลายที่มันโผล่ออกนั่นนะ ก็เพื่อระบายเวลามันแตกมันก็สิดันตรงขอบที่เฮาตัดไว้นะพี่น้องเห็นบ่ อ่าต่อให้ลมพัดเกสรมันก็สิฟุ้งอยู่ในแคอยู่ในถุงนะพี่น้อง วิธีเฮ็ดง่ายๆ ถุงก็คือยังเว้านะพี่น้องนี่ อ่าถุงแกงเขาธรรมดาเลยแต่ว่าเขา เนี่ยใส่กรรไกรตัดให้มันเป็น หูไว้ก่อนนะพี่น้อง ตัดให้มันเป็นหูสิละ ผมก็จะได้เฮ็ดแต่ว่าผมจะถ่ายให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งอยู่ ลักษณะประมาณนี้แหละ กับผ้าทั้งชมแล้วก็ผ้าทั้งเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง สำหรับผู้ใด สนใจก็ มาเบิ่งมาซื้อเอาก็ได้พี่น้องหรือว่าทักไปหันขายถึกๆพี่น้อง ขายถึกๆแต่ว่าเออเริ่มบอกคันพี่น้อง สร้างทางใดก็สร้างบ่ว่าที่ผมลง ไอ้ขายหรือหยังก็สร้างพี่น้องอ่ะ ผมบ่มีอันเก็บปลายทางเด้อเพราะว่ามันยุ่งยากพี่น้องเฮาบ่แม่นอันขายตลอดเนาะเฮาขายแต่ช่วงจังซี่แล้วก็ขายถึกๆนะพี่น้อง คันผู้ใดอันนั้นก็คือต้อง ก็โอนเงินนะพี่น้องคันอยากให้ผมมันเคาะส่งให้นะ ก็ต้องโอนเงินเอารับรองนะพี่น้อง บ่ต้องย้านดอก หรือพี่น้องอยากมาที่สวนก็ได้อยู่สองดาวพี่น้องอ่าอยู่สองดาว อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร ผมว่าพี่น้องคันอยากได้อีหลีเนาะคันบ่มีใส่นะกะ เออแล่นมาหาผมที่สวนโลดพี่น้องอืมมาหาผมโลดบ่อึดบ่อยากอืมนั่นแหละ ปีนี้ออกหลายพี่น้องนั่นแหละก็เริ่มทยอยแล้วอันนี้ตัวเมียพี่น้องเนี่ยเนี่ย เป็นตัวเมียก็เริ่มออกแล้ว ก็ออกทั้งผู้ทั้งเมียพี่น้อง นั่นแหละ ชมบรรยากาศเมื่อนี้ครึ้มลมแห้งพี่น้องสังเกตเบิ้ง ว่านะ เบิ้งใบอินทผลัมเบิ้งเอาพี่น้องว่านะ โอ้ยพี่น้องเบิ้งลมอ่ะคันพี่น้องบ่เฮ็ดไว้นะมันสิเหลือบ่เบิ้งด้วยนะลม ลมสุดยอดเลย เบิ้งใบยางกับลมล่นหมดแล้วพี่น้องขึ้นยอดไม้แล้วนะ ผมก็กรีดยางน้ำแล้วพี่น้องแต่ว่าก็สิปิดหน้ายางนั่นแหละ อ่าเพราะว่าใบมันล่นหมดแล้วยางมันบ่ค่อยออกแล้วพี่น้องลมแห้ง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง มกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้องปัจจุบันคลิปเก่านะบ่แม่นพี่น้องมึงไปแล้วโอ้ลมแห้งพี่น้องลมหนาวมาส่งว่าจังซี่แหละ คลิปนี้อาจจะยาวในจักหน่อยเด้อพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องคันสนใจยังไงก็ทักมาเดี๋ยวผมจะลงไว้หลายๆทาง พี่น้องยังได้รับรองเลยราคาถือว่าหลายๆที่เพราะว่าหลายๆที่ไม่เอาเข้าไปเขาก็บ่กล้าบอกราคาส่ำนั้นส่ำนี้ดอกเพราะว่าเออมันก็สิว่าไปตัดหนาเพิ่น แต่ว่าการันตีว่าถือ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง